ถ้าคุณได้เสียไงคุณมาคุยกับผมด้วย ไปให้ข่าวมันรั่วมั่ว
เล้าไก่ครับเลี้ยงไก่ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นญาติของไอ้ที่มาเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงไปไปมามาก็รู้ว่าตรงนี้เป็นซุ้ม
ที่แถวนั้นมันเป็นซุ้มไหมซุ้มเลย
เป็นที่เลี้ยงไก่ เป็นที่เลี้ยงไก่เป็นซุ้มแต่มันคือซุ้ม แต่ตรงนี้เหมือน
ข่าวเมื่อคืนนี้
เจออาวุธไหมสรุป
ได้ข่าวมาได้ไง รู้จากไหนเนี่ย
ก็นี่แหละครับตามข่าวมาตลอดทั้งวันนะครับไม่แน่ใจว่าเจออาวุธอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้บัญชาการเขาจะเป็นคนแถลงเอง
เบื้องต้นถ้าเกิดมีความคืบหน้าสำหรับคืนนี้มีอะไรยังไงบ้าง ถ้าที่พอจะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ เก็บไปแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้บัญชาการก็จะชี้แจงว่ามันมีปืนอะไรบ้าง
แต่คือเบื้องต้นคือเจอบางส่วนไว้ทั้งหมด ตอนนี้
ตรงนี้เจอกี่กระบอกครับ
เดี๋ยวผู้บัญชาการก็พูดพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวโดนนายรับผ่านอีก
กี่โมงครับกี่โมงครับ พรุ่งนี้กี่โมงครับผม
นะ
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
ครับ
กี่โมงครับพี่
ก็เดี๋ยวนายตัดสินใจอยู่ครับ
อ๋อ
แต่พรุ่งนี้จะไปทำแผนตอนประมาณ10 โมง
พรุ่งนี้ทำแผนที่ไหนครับ
ที่เดิม ที่เกิดเหตุ
พาผู้ต้องหาไปไหมฮะ
เขาเพิ่งหาไป
อย่างจุดนี้เองที่เรามาค้นตรงนี้คือเป็นการให้การจากผู้ต้องหาชี้จุดมาหรือไง
ก็เดี๋ยวพรุ่ง
นิดนึงได้ไหมฮะ
นี้นายเขาแถลง
ถือว่าคลี่คลายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับทั้งหมดคดีถ้าเกิดว่าหลังจากที่ค้นจุดนี้ฮะ
ก็เกือบหมดแล้วนะ เหลือผู้ต้องหาแค่2 คนเองตามหมาย ส่วนอีกกลุ่มนั้นก็ยังรู้แต่ชื่อเล่น ครับ
ครับ ตามหมายคืออีก2 คนเท่านั้น
ใช่
ตอนนี้
ตามหมายที่เราออกมาได้เนี่ยยังขาดอีกแค่2 คน
เหลือใครกับใครครับตอนนี้
ก็เหลือมอกกับ อีกคนหนึ่งโจ
2 คนนี้เท่านั้น
ครับ
ที่เหลือทั้งหมดคือจับแล้ว
ที่เหลือจับหมดแล้ว
10 โมงพรุ่งนี้คือจะมี
จะไปทำแผน
ตรงนี้ กี่กระบอกบอกได้
นี่พรุ่งนี้นายเขาบอก
อาก้าเจอยังอาก้าเจอยังฮะ คือครับเคยเจอใช่ไหมฮะ